คุณเคยรู้ไหมว่า Loki ไม่ได้เป็นแค่เทพเจ้าจอมโกหกที่เราคุ้นตา แต่ใน comics จริงๆ เขามีเรื่องราวแปลกๆ ชวนทึ่งที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน Loki เคยแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน ใช่ครับ เขาใช้พลังการเปลี่ยนรูปร่าง สวมรอยเป็นไอ้แมงมุม เพื่อหลอกทั้งฮีโร่และผู้ร้าย จนเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนไปหมด และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้น Loki เคยเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา หรือที่แฟนๆ เรียกว่า President Loki เขาใช้คำพูดหว่านล้อม เสน่ห์และเล่ห์เหลี่ยม โน้มน้าวผู้คนจนได้ครองตำแหน่ง แม้รู้ว่าเขาอาจไม่ใช่คนที่ควรเชื่อใจที่สุดก็ตาม อีกด้านหนึ่ง Loki เคยกลับมาในร่างเด็กน้อย ที่ดูไร้เดียงสา บริสุทธิ์ และพยายามพิสูจน์ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นวายร้ายตามโชคชะตาเสมอไป เรื่องราวนี้ทำให้แฟนๆ หลายคนเห็นอีกมุมที่น่าสงสาร และน่าเอาใจช่วยของ Loki ดังนั้น Loki ไม่ได้เป็นแค่ตัวร้ายในเงาของธอร์ แต่เขาคือหนึ่งในตัวละครที่มีมิติที่สุดในจักรวาลมาเวล เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่า เขาจะเป็นใครต่อไปในครั้งหน้า